โจบังข่าวตุ้ยหน้าบัตรเอาสวัสดีไหม
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โอ้ย
ดู สาวตะไคร้
กินดูนมข้าวไม่กินกินแต่นม
สาวตะไคร้น้อยกำลังกินนม
ทำไมไม่กินข้าวเลยกินแต่นม
เออ ข้าวเป็นยังไงข้าวมันยักคิ้วหลิวตาใส่เหรอ
กินนิดเดียวก็
เออแลบลิ้นใส่เหรอข้าวอ่ะถึงไม่กินข้าวอ่ะ
กินนม ดูหุ่นที่คนไม่กินข้าวหุ่นอย่างนี้แหละ กินแล้วก็
เขาไปบ้านผู้ใหญ่บ่
กินแต่มือทาไอ้วัดแต่วัดการเนี่ยเราไม่คำเดิมเนี่ยยุ่งไม่เรียนโต้เนี่ยจะมือ
ไม่ ป้าแตนนะป้าแตนมีคนมาเรียกหรือว่าแกไปเอง
ยายคำเลยมาเรียกเขาประกาศมาให้ไปดูไอ้
อ๋อ
เอกสารคนที่ไปดูมันถูกหรือไม่ถูกเขาว่างั้น
เออแต่ของหนูรู้อยู่ว่าเย็นมันทำหนูไม่ถูก
แต่ ไอ้คำมันพาแหละแต่เราว่าเอาไปก่อนไปมีเวลายังใครดูหลานแต่ทีเรื่องก็จะไปเกี่ยวข้าวอย่างนี้นะเอาไปเกี่ยวหญ้าอย่างนี้นะ
โอ้ โอ้กล้องหนูไม่โฟกัสเลยอ่ะ
ถ้ามันถูกก็เขาก็ไม่ถูกเขาก็เรียกมั้งอย่างนี้นะ
เออ
แต่เจริญก็ว่าถูกแล้วคุณเชิญเนี่ยดูให้ว่าถูกแล้ว
โอ้ โอ้ กินเสร็จทิ้งงั้นเลยเหรอ
ใจ
หวัดดีจ้าก่อนเดี๋ยวเห็นหวัดดีสวยๆอยู่นะ
สวัสดีจ้าแล้วสวัสดีค่ะ เออสวัสดีมาทางนี้
หวัดดีมาทางนี้สิหวัดดี FC ทางนี้
เออ สวัสดีมาทางนี้เร็ว มันตื่นดีแกนี่โอ้ย เออสวัสดีค่ะ
ยังทัน ยังทางไงเจ้าบองเมียนมันเต้านายยังทางเนื้อมึงเองตุกเตียวเมียน
อ๋อ ยังไม่กลอยสั้น
ไปเรียนรู้ก่อน
ไปเรียนเดี๋ยวจะมันหลังก่อนนะไปเดี๋ยววันนี้ลาติดร้านอยู่ อีแจ๊มูเอ้ยแต่มันตัวโยงเกียอะไรแต่ยานเจ้าเวียนเนี่ยรามมือเวียนหนังเนื้อตัวกับเพลงไปเพลง
โมโอ้ย
เด็กเต้นหนังซุ่มรถแจกหมวกโอ้ยกระนกอะไรก็ไม่รู้
ใครนะ
ที่ศูนย์วัดเด็กอ่ะเขาไลน์มาบอกว่าแจกหมวกศูนย์อะไรหมวก
อ๋อ หมวกเด็กเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนี่ พรุ่งนี้ก็ไปเอาเก็บเป็นไรเนาะ
เออ
เขาก็ต้องเช็คไว้ให้นั่นแหละ
เก็บไว้อยู่
เดี๋ยวมันโต้ย่าอยู่ตะเจือนพนองใจ
ไปไหนไปไหน
ไปไหน ไปไหนลูก ไปจองอุ้ยมือที่มืออุ้ย
เค้กยังไม่มา
หนูนอนไหมลูกนอนไหม มัง
ใกล้จะได้ไปโรงเรียนแล้วมั้งเนี่ยดื้ออย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็ให้ไปดู
นะ
ยี่มันจุ้นี่บอกไปจุ้ก็ได้เปียพี่ไปไงเหรออยู่ พี่ไงไปไงเหรอจุ้ จะมือเป็นจุ้ก็
เวียนที่บายนู่นเมียนอาจ
นี่วิเพาะนมลง เพาะนมกินเรา อายุกินนมไหมลูกไปนอนเนาะ ไป ฮะ ไหนมันขึ้นปะ
จะนอนอะไรค่ำแล้ว
เอานี่มันเด็กไงนะ ที่ต้องนอนอยู่แล้วตะไคร้อ่ะ ตะไคร้ต้องนอนอยู่แล้วตะไคร้อ่ะ เอออาจจะมาจะอะไรจะเถอะ ถูกหรือเปล่าเนี่ย
อะไร
ถูกนี่หรือเปล่าพัดลม เอออ่ะนอนนะ
โอ้ไม่อยากได้พัดลมหรอก
เออ โอ้ยมันช่อง
อืม
ไม่ทานโจกระเดาเลยค่ะ ยืนดมวันพัดลมนมโกเต้ นอนแต่ลูกนอนไป มือเด็ก มือเด็ก
น้ำ ตกลงน้ำเคลียเด็กกราวปฏิได้นี่พ่อเมนเด็กน้องปฏิ
อะไรให้ใส่
พงเกิด
ให้ใส่จ้ะ
นอนจะนู่นสนอนในกราวเนาะ
หน่วยตายุงเว้นตาเว้น
เออ
ยังไทยจังเด็กแต่กินมันเด็กอะจรุน
นะ ไม่ได้นี้เตรสบาน
เด็กในตา
อืม
มันเด็กเดียวเด็กตา
แต่ว่า บนานี้กี่กระทาเด็กเนี่ยเฮ้ย รถจอบเตียเอาน่ะคลายไปเตียนมเนี่ยตัวเด็กกราวเคยกุมพรประบะลองตัวเด็กเลยเด้อ
เอ๊
อืม
แต่ว่าที่เราเข้ายังก็เด็กแน่คละนะคละ ยังจัดยังจังเด็กไตรเฮ้ยนี่อยู่เตียงมานอนตรงนี้แล้ว ไม่กันนอนตรงนั้นอ่ะ
แต่อนุกรมจะเด้อ
ตีนอนอ่ะ
เออนี่ได้เตรเลยเธอก็นงคุณ
เธอแจ้อย่าเถอะยังนังเธอแจ้นะยังนังเธอยังนังเธอห้องแค่นี้กดใบห้องแม่นะนี่ยังเบอร์อันนี้แจ้งมันแล้วเดินไปนู่นเลย
เต้ บางคราวมันก็ไม่ถูกตัวบ้านอีกอ่ะ
ฮะ
มันก็ไม่ถูกตัวบ้านอีก
เออ
โอ้แต่ถูกต่อไปนี่
ถูกทำไมจะไป
เออ ถูกไปนี่อยู่ถูกตัวบ้านอยู่แต่ข้างนอกมันเตรา ยังคงยึงใหญ่เด็กมันเตราแต่ยึงเด็กเตรา เห็นยึงเด็กแนว
อีกเราไปเตี้ยเนาะไปกับเราอ่ะ
อืม กุมพรเนี่ยเวดุเกิดเนี่ยเอากี่มือหนูกี่ทาเวเด็กเนี่ย มีปเตียคลายน้องเนี่ยเด็กจากไกลกราวอ่ะ มีปเตียโนตาเอง
อ๋อ ยังไม่เลือกโกนมองไม่เด็กหน่อยลืมเนาะนี่ก็ชักเด็กแต่โกนไม่เด็ก
เออ
เดี๋ยวโมมันแต่มันคือเด็กไม่เด็กเลยเด็กคงกระเรียนมองเด็กหน่อยลืมหมด
เออ
หรือไม่เอาเด็กนี่ยังก็ลังเด็กลืม
มันโมงเลยปะ
ตรงตรงเนาะ
เอาหลานนอน
ร้านนอน
วันนี้เอาหลานนอน ทีมงานเป็นไข้
แล้วไอ้ด้าไปไหนอ่ะ
และไอ้ดาไม่ใช่ไปกับยายมันบอก
ไม่ได้ไป
ใครเอา
เห็นแต่สึก ขับมอเตอร์ไซค์ไปไม่มีไอ้ด้าเลย แกแต่ก็ไปคนเดียว
แล้วใครมาเอาไอ้ดาไปไหน
นั่นแหละไม่รู้เหมือนกัน เห็นตาสืบอุ้มแล้วเอาไปทางนู้นพอกลับไปก็ตาสืบขี่รถไปคนเดียว
ไม่ทำไมนั่นเกิดเอาไปแหละ
บอก
เออเรามองไม่เห็นมันอาจจะนั่งข้างใน
อ๋อ แยกที่ให้เอายิงเด็กขึ้นไปทางเด็กเลย
อาราโท
เด็กเอายิงเด็ก
จะทิ้งไว้ทำไมไม่มีคนดูเนาะ เออ
เที่ยวมือแต่ยังมาได้
โนตรา
นี่ ไปซีพี่น้องมันเป็นรับไอ้บอยใครแต่คงปีคงมือปีเนาะ อะไร
สี่พี่น้องคือใคร
ซีพี่น้องคงบางโบนหอยแบบรับเต้คงหอย
อะไร
ส่วนใหญ่หนูเวียคงมีเตรียมกระดาษอารมณ์ไว้อย่างนี้
อ๋อ
แล้วเอาเค้กเด็กซะเอาแต่ไทยเด็กซะ
ไม่ได้บางเมียนกิโตะนุตไรเตอ
ฮะ
เขาไปลงคลิปที่ปลานู่นน่ะ
ที่ปลาไหน
เขาจับปลาอะไรสายไก่ไม่ใช่เหรอ
บอก ไม่ดูโทรศัพท์ไม่ได้ดูเลย
ฝนจะมาอีกแล้วมืดตึ๊บมาอีกแล้ว จะไปหาหุงข้าวแล้ว
ได้อะไรกิน
โอ้ยปลาเนี่ยแหละ
สั่งอนุอยากอยมุนของเด้อ คือในตู้ยังไปชื่อจำตู้ยังใส่เปล่าสิมันนะ
สะเดย
ตั้ง มีเรื่องโมก็ยังไม่จ่ายเกิดในเลยอย่างนะ แต่ก็เกิดก็เยอะยังก็โทษเกิดยังหมดไปจับ
นั่นแหละเกิดกระจายเยอะอย่างนี้เกิดกระย่อยเนาะก็รูด
อ๋อยังโยกก็ว่าตัวมึงว่ะ
เต้น เต้นมันสร้างบ่อยู่จับเพชรกีทาเนี่ย ปีไงใบไงติดสั้นกีทาโจ
อ๋อว่าตัว
เออ
วันที่15นี้อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว สั่งที่15แต่บ้าน ว่า
สั่งมุนเวียกโม
เดี๋ยวพ่อจะมือ มุนะ เดี๋ยวมันเรียกเตาเนืองหอยที่เจ๋ง
โอ้ สมอย ในเว็บพลีนจะนะสมอยเลิงตัวไหนหุ้ยนอนลงปิ้งเลย
ฮะ
ในเว็บพลีนนะจะในสมอยอยู่เลิง
ก็เด็ก
คลิปนี้ยายเพ็ญขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ